โอ้ น้ำสิลงจ้ะ เพิ่งเห็ดเผาะน้องต้าต้ม ตาแซ่บตานัว ตาแซ่บตานัวแท้พี่น้อง สัน กรอบคัก สดน้ำ กำลังสิขึ้นเฮือข้ามน้ำเซ ไปซื้อเห็ดเผาะ ไปซื้อเห็ดเผาะเห็ดปวก ฝนหากะเซาตก บ่มีฮอดแสงแดด น้ำเซก็กว้างอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่น ป้ายคนละอย่าง ถึงฝั่งแล้วจ้า โอ้ย กระเป๋าตัวนี้หากินขนาดเนาะ กระเป๋าหลายตัว
จ้า มาฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้ย ข้อยสิเฮ็ดให้อยู่ ข้อยกำลังสำรวมให้อยู่หั้นเด้
มาฮอดแล้วจ้ะ พาไปเบิ่งหอย ฮอดแล้ว ไปเบิ่งหอยนำกัน ปลาจ้า อยู่แคมทางเลยจ้า หอยหลายแฮง ดูสิ หอย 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 โอ้ย อยู่หัวก็มี หอยหอม หอยปากกว้างนะ อยู่กับบ้านมันเองนะนี่ อยู่กับบ้านเพิ่นเอง เพิ่นไปหามาใหม่ๆ อยู่ตีนภู สดๆ จ้ะ สดๆ เป็นหยัง
เอาบักม่วงมาเด้อ
โอ้ ของเพิ่นต้องแยกเนาะ
บักม่วงในโต๊ะหน้าเฮือนนะ มากิน
เห็ดหอมพี่น้อง อันนี้ก็โลละแสนคือกันบ่ นี่ ฝาแฝดด้วยนี่ สามตัว
โลละแสนเอื้อย
ตัวนั้นเลยค่ะ
ตัวนี้โล 80 หอยเดือ
กินอยู่บ่หอยเดือ ย่างหลายเนาะหอยเดือเนาะ
บ่ เฮาไปต้มก็บ่มีเลย ก็บ่ได้เมือเลย
เออ ถ้วยเท่าไหร่หั่นแม่ 25 ก็บ่ได้บ่ สองถ้วย 50 นี่
สองถ้วย 50
เออ กี่ถ้วยเท่าไหร่ สองถ้วย 50 พอกินของเราอยู่เลยเฒ่า เนี่ยเอาไหม แม่เธอมา
เออ เอาเบิด
เจละซื้อหัวจ้า หมกบ่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
อันนี้ก็อันนี้ต่างกันเหรอ
อันเดียวกัน
คือกันค่ะ คือแยก
ตัวนี้มันปนนะ ปนปากขาวปากแดงนะ ตัวนี้มีแต่ปากขาวเลย มันปนเข้ามาปากขาว
ปากแดงมันแสบ มันหวานๆ นี่
เอาน้ำให้มันก็สาดมาแบบมันก็ตาย
ตื่นค่ะแม่ เอาหน่วยใหญ่ให้แน่ก็บ่ มันจังอันนี้
เอามา มา
มาสำเลือกได้บ่จ๊ะ
ปนกันนั่นแหละ
จ้ะ เอาไว้โลนึงจ้ะพี่น้อง
เขายังบ่ได้เลย 80 ได้อยู่
หวยเท่าไรเฮ็ดถ่าน เออเฮ็ดเผิง
จะว่าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดถ่านเฮ็ดถ่าน
ผู้ในทาน
ฮะ
นี่เด้เฮ็ดถ่าน
โอ้เท่าไรนี่แหม
40 ล้างเลยนะ
ล้างแล้วบ่นี่
ล้างแล้วมันแห้ง
อันนี้เท่าไรนี่
50
บ่รูดบ่นี่
อีกขาย60มื้อเช้า
เอ้าอันนี้ก็ตำสวย
อีเอออีช่วยมาอีกก็มา50บัดนี้
จะบ่เอาบ่หาเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดเผือกมันบ่เน่าบ่เน่าอันคือเฮ็ดดินมันบ่มีแมงบ่แมงบ่ค่อยเจาะ
เอาไปเฮ็ดกินบ่ได้ ข้อยสิพากมื้อเวียงแข็งมันบ่อยากแซ่บปานใดแม่นบ่
แกงอะไรก็แซ่บ
โอ้
เจ้าเลยว่าเอาไปก็แกงแล้วเก็บไป
แน่เฮาบ่ แน่หมู่
บ่ได้มื้อนี้
บ่สิกินเองตัวนี้นั่น
ได้อยู่
แกงสิเผือกนั่นกินไก่ไก่
นี่พี่น้องหอยขี้กระต่าย มีมะกัวบ้างแหน่ งามๆอ่อนๆจ้ะ ตลาดสดจ้ะตลาดป่าของป่า เฮาสิซื้อซอยแม่ใหญ่นี่ก่อน มาเลือกมาให้แหน่หมกหนึ่ง เอาเห็ดตัวนี้นี่แหมเอาหมกหนึ่งเด้อโดยเอาตัวแซ่บๆเด้อเอาตัวหลายๆ
เฮ็ดไฟ ยังว่าได้ลูก
<laughs>
จะว่าแซ่บบ่แซ่บได้ดูนี่เด้หลายได้นี่
นี่เบิ่งเบิกหมกนี่เบิ่ง จะหามาใหม่ๆบ่หรือต่อเขา
หามาไม่ไหมกามาแต่โคกมันลูกเอ้ยไปตัวยังเลยลูก เฮ็ดละโม
เห็นแล้ว
70 70
นั่นมันคือไข่เนาะ
เฮ็ดละโม ล้างก็สำบายอยู่ดอก
แกงมันก็แซ่บนะ
เห็นบ่
แม่น ล้างก็บ่ได้ยากครับ มี30
อืมเขาคือหน่อยใช่ปะจ๊ะ
ล้างก็ข้าวหวานหวาน3 กรัม
3 กรัม
อันนั้นหกหมากหวานหวานค่ะ นั่งก็ว่านั่ง
จ้า เอาจานไหนหนึ่งเอาจานหนึ่ง
เอาอันหนึ่งบ่
เออ
นี่ก็นั่งนี่มันออกเนี่ยนะ
เบิ่งบ่เป็นเฮ้ย กูมือนี่แหละตัวนี้นะ
ตัวไหนงาม โอ้ยังเปียกอยู่เนาะไม้คงจะบายเลยเด้
อ้าวก็ฝนตกเด้
เอาตัวนี้หันหน่วยใหญ่ตัวนี้หน่วยน้อยเนาะ
อืม
เอา บ่รุดบ่25ก็บ่ได้บ่ เออ
เอาห่อหนึ่งบ่
โดยมันเสือเห็น <laughs> เฮาขี้ได้เนาะเอากระทายเอาแต่แม่ค้าแม่หยังไปตัว
อืมไม่กล้าก็แห้งกีฬาเลย
เนาะ บายเฮาบ่ได้ซื้อซอยซ้ำมื้อหน้าก่อน
โดย
ได้แล้วพี่น้อง ได้หอยแล้วโลหนึ่ง มาเบิ่งอึ่ง ໂອ້ຍ ອຶ່ງໄຂ່ເດ້ນີ້. ຖົງເທົ່າໃດຄະ?
ເຫັດເຜາະໜັງ.
ຈ້າ ໄດ້ລະຈ້າ ເຜາະໜັງ ເຜາະຝ້າຍ. ຊື້ໝາກສົ້ມໄປກິນ ແລ້ວກໍເຫັດອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ເຫັດເຜິ້ງຈ້ະ. ນີ້ຈ້າ ບັນຍາກາດ ຝົນຕົກ. ໂອ້ຍ ຊື້ແລ້ວຊື້ອີກຈ້າທຸກຄົນ. ຂຶ້ນລົດຊິເມືອແລ້ວ ປ່ຽນໃຈໄປຊື້ອີກໂລໜຶ່ງ ໂລ 120,000 ມາຈ້າ. ບໍ່ໄດ້ຕໍ່ໃຜບໍ່ເຖົ້າ. <laughs> ໄປບັດນີ້ເມືອໄດ້. ມັນມີສອງຖົງ ເພາະວ່າມັນໃກ້ຊິເບິດຍາມມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປ ກັບບ້ານເຮົາບັດນີ້. ນີ້ຄ່ະທຸກຄົນ ເຫັດເຜາະຝ້າຍໂຕນີ້ ນີ້ຈ້າ. ອັນນີ້ຜັກຕິ້ວ ຊິແກງມື້ແລງ ໃສ່ຜັກຕິ້ວຈ້ະ. ໄດ້ມາແລ້ວ ນີ້ ສ່ວນທີ່ເຫຼືອ ຊຸມນັ້ນມັນເຫັດເຜາະຝ້າຍ ນີ້ຈ້າ. ນ້ອງຕາເຮັດເປັນຖົງເປັນຖົງໄວ້. ໂຕນີ້ມັນຊິແກງມື້ແລງເດີຈ້າເດີ. ນີ້ ແຊບເນາະ. ອັນນີ້ເຫັດເຜາະ ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ເຫັດເຜິ້ງຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ ນຸ້ມໆເດ້. ນີ້ຈ້າ ດອກເພີເວີເພີເວີນະຈ້າ. ດອກໃຫຍ່ກະແຊບ ດອກນ້ອຍກະແຊບ. ໂຕນີ້ດອກນ້ອຍ ກ້ານໂຕໆ ນີ້ຈ້າ. ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດເຜິ້ງ ມັນເກີດຢູ່ໃນດິນຊາຍ ຢູ່ເທິງພູພຸ້ນນະຈ້າ. ນີ້ເດ້ ດອກບັກໃຫຍ່ ອັນນີ້ນະ. ດຽວນ້ອງຕາຊິແກງມື້ແລງນີ້ນະ ແກງເບິດນີ້ເລີຍຈ້ະ. ນີ້ ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລ້າງແລ້ວລຽບຮ້ອຍ หั่ນພ້ອມຈ້າ. ຄັນນ້ອງຕາຊິແກງດອກບັກໃຫຍ່ກະຢ້ານບໍ່ສຸກ ກະດຽວວ່າหั่ນເປັນຕອນນ້ອຍໆລົງອີກຈັກໜ່ອຍຈ້ະ. ແກງໃສ່ກັນເລີຍນະ ນ້ອງຕາຊິແກງໃສ່ກັນເລີຍ ເຫັດເຜາະກັບເຫັດເຜິ້ງນີ້ນະຈ້ະ. ແຊບ ແຊບຈ້າ. ມາພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ່ອຍມາກິນນຳກັນເດີຈ້າເດີ. ໃຫ້ນ້ອງຕາແກງກ່ອນ ໄປຈ້າ.